สวัสดีคนดูทุกคนเลยนะคะ ก็อยู่กับช่อง NKR สปอยหนังกันเหมือนเดิมเลยค่ะ และในคลิปนี้ก็จะเป็นการสปอยหนังเรื่อง John Wick แรงกว่านรกภาค สี่ เรื่องราวต่อจากภาค สาม หลังจากที่จอห์นวิกถูกสภาสูงตั้งค่าหัวตามล่า เขาต้องพยายามเอาตัวรอดทุกวิถีทาง และเขาก็ค้นพบว่าหนทางรอดเดียว ที่จะทำให้ชีวิตเขาเป็นอิสระ คือเขาจำเป็นต้องกลับมาเผชิญหน้ากับชะตากรรมที่รอเขาอยู่ และเป้าหมายเดียวคือต้องโค่นสภาสูงให้สำเร็จ ในครั้งนี้เขาต้องรับมือกับศัตรูอำมหิตรายใหม่ที่มีอิทธิพลกว้างขวางไปทั่ววงวานนักฆ่าทั้งโลก ผู้พร้อมจะเปลี่ยนมิตรให้กลายเป็นศัตรู เปลี่ยนลมหายใจให้กลายเป็นร่างไร้วิญญาณ เปิดฉากการตามล่าครั้งใหม่ที่กินอาณาเขตแค้นไปถึง สาม ทวีป ทั้งในนิวยอร์ก ปารีส เบอร์ลิน และโอซาก้า แล้วเรื่องราวในหนังจะมันขนาดไหน ถ้าพร้อมแล้วตามไปรับชมสปอยกันได้เลยค่ะ เรื่องราวในภาคนี้เริ่มต้นหลังจากที่จอห์นวิกรอดชีวิตมาได้ เขาได้รับการช่วยเหลือจากราชานกพิราบจากนิวยอร์กอย่างบาวเวอรี่ หลังจากนั้นจอห์นจึงไปที่เขตทะเลทรายเพื่อขอแหวนของเขาพร้อมกับขออิสรภาพคืนจากท่านผู้เฒ่าของสภาสูง แล้วจอห์นก็ได้เผชิญหน้ากับท่านผู้เฒ่าแห่งสภาสูงเพียงลำพัง แต่ท่านผู้เฒ่าก็บอกว่าแหวนของจอห์นนั้นหายสาบสูญไปพร้อมกับผู้เฒ่าคนเก่าแล้ว ถึงจะฆ่าเขามันก็ไม่ช่วยเปลี่ยนแปลงอะไรได้ และก็ไม่มีใครหนีจากสภาสูงไปได้ หนทางเดียวที่จอห์นจะได้รับอิสรภาพนั่นก็คือความตายเท่านั้น จอห์นจึงบอกว่าเขาก็รู้ดีอยู่แล้ว เขาถึงมาที่นี่ก็เพื่อความสะใจเท่านั้น จากนั้นจอห์นก็ได้ชักปืนออกมา ก่อนที่ทำการลั่นไกปืนสังหารผู้เฒ่าไป ส่วนทางหน้าของโรงแรม Continental สาขานิวยอร์ก หลังจากที่สภาสูงมอบอำนาจสินทรัพย์ให้กับมาคิส ซึ่งเป็นขุนนางแห่งสภาสูง แล้วในตอนนี้เขาก็เป็นตัวแทนของสภาสูงอย่างเป็นทางการ เขาได้เข้ามาพบกับวินสตันผู้จัดการของโรงแรม Continental สาขานิวยอร์ก เนื่องจาก Continental สาขานิวยอร์กแห่งนี้ถูกสภาสูงปลดระวาง มาคิสได้ให้เวลากับวินสตันหนึ่งชั่วโมง เพื่อทำการอพยพคนออกจากที่นี่ วินสตันจึงเข้าไปขอโอกาสอีกครั้ง แต่ทว่ามาคิสเนี่ยกลับไม่สนใจ เขาได้ทำการระเบิดโรงแรม Continental สาขานิวยอร์กทิ้งทันที แล้วก็ได้บอกกับวินสตันไปว่าคุณไม่ใช่นิวยอร์กแล้ว คุณไม่มีตัวตนอีกต่อไป เพราะว่าคุณถูกอเปหิตัดแล้วก็ขาดจากสภาสูงเป็นที่เรียบร้อย ก่อนที่มาคิสจะทำการฆ่าซาลอน มือขวาของวินสตันทิ้ง และเลือกที่จะไว้ชีวิตวินสตันแทน แล้วฉากก็ตัดไปที่เคน ซึ่งเขาเป็นชายนักฆ่าตาบอด มีอาวุธสำคัญนั่นก็คือดาบซามูไร และเขาคนนี้ก็เป็นอดีตเพื่อนของจอห์นที่ตอนนี้เขาเกษียณจากงานฆ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และข้อตกลงของเคนในการเกษียณนั่นก็คือ เขาถูกสั่งห้ามเข้าใกล้ลูกสาวของตนเอง หลังจากนั้นมาคิสจะดึงเคนเนี่ยกลับเข้ามาในวงการนักฆ่าอีกครั้ง เขาได้ทำการยื่นข้อเสนอให้กับเคนในการฆ่าชายคนหนึ่ง และกับการที่เขาจะยอมปล่อยลูกสาวของเคนไป และจะไม่มีใครแตะต้องลูกสาวของเคนได้อีก เมื่อชายตาบอดอย่างเคนได้ยินข้อเสนอแบบนั้น เขาจึงยอมรับข้อเสนอเอาไว้ทันที แต่ทว่าเมื่อมาคิสได้แจ้งว่าเคนเนี่ยจะต้องฆ่าใคร เขาได้ยื่นนามบัตรชื่อของคนที่เคนจะต้องไปฆ่า โดยอักษรเปลวในบัตรก็ปรากฏชื่อว่าจอห์นวิก อดีตเพื่อนรักและคู่หูที่เคยทำภารกิจร่วมกันของเขานั่นเอง แม้ว่าเคนจะอึดอัดใจมาก แต่เขาก็ไม่มีทางเลือก ยังไงเขาก็ต้องทำ เพราะว่าเคนเนี่ยก็ต้องเอาลูกสาวของเขาไว้ก่อน และเขาก็ต้องทำภารกิจครั้งนี้ให้สำเร็จ ส่วนทางด้านโรงแรมคอนติเนชั่นสาขาโอซาก้า เราก็จะได้พบกับนักฆ่าคนเลี้ยงหมา ซึ่งเขานั้นก็เป็นนักล่าค่าหัว และเขาก็ได้เดินทางมาถึงที่นี่ แล้วในสมุดรายชื่อเหยื่อของเขาก็ได้มีชื่อจอห์นอยู่ด้วย โดยที่ค่าหัวของจอห์นตอนนี้อยู่ที่ สิบแปด ล้านดอลลาร์ ตัดฉากมาที่โคจิ ซึ่งเป็นผู้จัดการของโรงแรม Continental สาขาโอซาก้า ซึ่งเขาก็ได้รับรายงานจากลูกสาวอย่างอากิระว่าในตอนนี้โรงแรม Continental สาขานิวยอร์กเนี่ยถูกระเบิดไปหมดแล้ว เหตุก็เพราะว่าพวกเขานั้นขัดคำสั่งของสภาสูง และก็เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับจอห์นวิก เธอก็ได้เตือนโคจิว่าเข้าไปช่วยจอห์นแล้วแล้วก็ถึงคราวซวยของโรงแรมแห่งนี้อย่างแน่นอน ซึ่งโคจิเองก็มีความลำบากใจ เพราะว่าจอห์นวิกเนี่ยก็เป็นเพื่อนเก่าของเขา และในตอนนี้จอห์นวิกก็ได้เดินทางมาถึงที่นี่แล้ว โคจิจึงเข้าไปต้อนรับเพื่อนเก่าของเขา โคจิบอกว่าหลังจากที่จอห์นไปฆ่าผู้เฒ่า สภาสูงจึงระเบิดโรงแรมคอนติเนชั่นสาขานิวยอร์กทิ้ง พร้อมกับถามจอห์นไปว่าเขาเคยคิดบ้างหรือเปล่าว่าเรื่องนี้มันจะจบยังไง เพราะถึงตอนนี้โรงแรมคอนติเนชั่นที่นิวยอร์กเนี่ยก็ได้ถูกระเบิดไปแล้ว ทางสภาสูงคงจะไม่ยอมที่จะปล่อยเขาไปง่ายๆ จอห์นจึงบอกว่าเขาก็ไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนั้น แต่ถ้าเขาก่อปัญหาเขาก็ขอโทษเอาไว้ณที่นี้ด้วย ซึ่งในตอนนี้คนจากสภาสูงก็ได้เดินทางมาถึงโอซาก้าแล้ว หลังจากที่พวกเขารู้ว่าจอห์นเนี่ยมาที่นี่ และเมื่ออากิระเห็นท่าจะไม่ดี เธอจึงเข้าไปบอกกับพ่อของเธอ โคจิจึงบอกให้อากิระเนี่ยอยู่กับจอห์นที่นี่ และเขาจะเข้าไปเจรจากับสภาสูงเอง โคจิได้สั่งให้ลูกน้องเนี่ยเตรียมอาวุธไว้ให้พร้อม เพราะไม่รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น ด้านลูกน้องของโคจิก็รับคำสั่ง นักรบญี่ปุ่นแห่งคอนติเนชั่นโอซาก้าได้จัดเตรียมอาวุธทั้งธนูและดาบซามูไรพร้อมจะต้อนรับคนของสภาสูงที่มาเยือนที่นี่ เมื่อรับทราบคำสั่ง ผู้คนที่อยู่ในโรงแรมก็กำลังอพยพออกจากโรงแรม โคจิจึงเข้าไปเจรจากับไซดี้ซึ่งเป็นมือขวาของมาคิส ไซดี้บอกว่าโรงแรมแห่งนี้ทำผิดกฎในการช่วยเหลือกับคนที่ถูกสภาสูงอัปเปหิมาอย่างจอห์นวิกแล้ว พวกเขาก็ต้องการที่จะตรวจค้นที่นี่ โคจิจึงบอกว่ากฎของโรงแรมคอนติเนชั่นก็คือจะต้องเก็บอาวุธทุกชนิดเอาไว้ แต่สภาสูงเนี่ยก็ไม่ยอมรับ และในขณะเดียวกันนั้นเอง เคนก็ได้เข้ามาทักทายเพื่อนเก่าของเขาอย่างโคจิ และโคจิก็ได้ถามเคนไปว่าเดี๋ยวนี้นายเป็นพวกมันแล้วอย่างนั้นเหรอ เคนจึงบอกว่าเขาจำเป็นจะต้องเข้าร่วม เพราะว่าความปลอดภัยของลูกสาว ก่อนที่เคนจะขอให้โคจิเนี่ยยอมร่วมมือกับเขาซะ แล้วอย่าท้าทายอำนาจของสภาสูง เพราะว่าคนที่ท้าทายอำนาจของสภาสูงนั้นมีจุดจบไม่สวยสักราย แต่ทว่าโคจิเนี่ยก็ไม่ได้สนใจเรื่องนี้เลย เพราะว่าที่นี่คือถิ่นของเขา ถ้าเกิดเหตุจำเป็น เขาก็จำเป็นจะต้องสู้ โคจิจึงได้ทำการส่งสัญญาณให้ปิดไฟโรงแรม นักรบทั้งหมดได้เข้ามาล้อมพวกไซดี้เอาไว้ พลธนูก็ได้เล็งมาที่พวกเขา โคจิจึงทำการสั่งให้ยิงพวกมัน ลูกธนูได้พุ่งมาจากด้านบน แต่ทว่าลูกธนูที่นักรบชาวญี่ปุ่นยิงก็ไม่สามารถยิงทะลุเสื้อสูทกันกระสุนไปได้ แล้วการต่อสู้ภาคพื้นดินก็ได้เริ่มต้นขึ้น นักรบญี่ปุ่นได้ยกพลมาพร้อมกับอาวุธดาบและธนู ก่อนที่จะเข้าต่อสู้กับสภาสูง จนกระทั่งโคจิก็ได้โอกาสยิงไปที่ไซดี้มือขวาของมาคิส แต่ทว่ามันก็ใช้เสื้อกันกระสุนป้องกันเอาไว้ได้ และไม่นานหลังจากนั้นกองกำลังเสริมของพวกมาคิส ซึ่งเป็นพวกสภาสูงก็ได้เข้ามาที่นี่ แล้วพวกเขาก็มาพร้อมกับชุดเกราะและอาวุธครบมือ โคจิจึงสั่งให้ลูกน้องเนี่ยถอยไปก่อน ส่วนทางด้านจอห์นกับอากิระที่พวกเขาได้อยู่ด้วยกัน อากิระก็ถามกับจอห์นว่าคุณจะมาที่นี่ทำไม เพราะไม่ว่าจอห์นจะไปที่ไหน ความตายเนี่ยก็จะไปเยือนที่นั่น ในขณะนั้นเองลูกน้องก็ได้เข้ามาบอกกับอากิระว่า ตอนนี้ที่โรงแรมกำลังถูกพวกสภาบุกเข้ามาแล้วทำให้เธอนั้นต้องถอดชุดพนักงานต้อนรับออก แล้วเปลี่ยนเป็นชุดต่อสู้พร้อมกับธนู อาวุธคู่ใจของเธอ ส่วนพวกสภาสูงของมาคิสก็ได้เข้ามาถึงด้านใน และได้เข้าโจมตีจอนและอากิระทั้งสองคน ช่วยกันต่อสู้จนกระทั่งรอดพ้นมาจากพวกมันได้ แต่ทว่าพวกนี้มันก็แค่ละลอกแรกเท่านั้น พวกนั้นยังตามมาอีกมากทำให้พวกเขาเนี่ยต่อสู้กับพวกมันต่อไป ส่วนโคจิก็กลับมาหาลูกสาว เขาจึงขอให้จอนเนี่ยช่วย เขาขอให้จอนช่วยฆ่าพวกนั้นให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ จอนจึงเข้าไปจัดการกับพวกมาคิส และเมื่อจอนฆ่าคนของสภาสูงไปเรื่อยๆ สภาสูงไม่มีท่าทีที่จะจัดการกับเขาได้เลย ก็ได้มีการประกาศเพิ่มค่าหัวของจอห์นวิกเป็น ยี่สิบ ล้านดอลลาร์ทำให้คนเลี้ยงหมา นักล่าค่าหัวที่มาตามล่าจอห์น คนเลี้ยงหมาก็เอาปืนไปจ่อที่ตัวของจอห์นวิก แล้วก็บอกกับเขาว่าค่าหัวของจอห์นตอนนี้คือ ยี่สิบ ล้านเท่านั้น ซึ่งมันก็เป็นจำนวนเงินที่มาก แต่ในอนาคตเนี่ยมันจะต้องเพิ่มขึ้นอีกอย่างแน่นอน และเขาก็ยังจะไม่ฆ่าจอห์นในตอนนี้ เขาจะเก็บจอห์นเอาไว้ รอให้ค่าหัวเพิ่มขึ้นก่อน แล้วค่อยจัดการกับจอห์นทีเดียวจะดีกว่า ส่วนเคนที่ได้ตามมา เขาได้ประจันหน้ากับโคจิซึ่งเป็นเพื่อนเก่าของเขาอีกครั้ง เคนบอกว่าให้โคจิเนี่ยยอมแพ้ซะ แล้วให้บอกว่าจอห์นอยู่ที่ไหน แล้วรีบหนีไปจากที่นี่ซะ แต่โคจิเนี่ยก็ยังยืนยันว่าเขาจะไม่บอก เคนก็บอกว่านายไม่ได้ติดหนี้จอห์นวิก นายจะช่วยมันไปทำไม แล้วก็ได้มาต่อสู้กัน โคจิจึงบอกว่าเรื่องหนี้สินของพวกเขาเนี่ยไม่จำเป็น จะต้องเป็นเหรียญพันธสัญญาหรอก โคจิจึงพยายามเข้าไปต่อสู้ แต่ว่าเคนเนี่ยก็แทงเข้าไปที่โคจิ ถึงแม้ว่าในใจของเขาเคนไม่อยากจะฆ่าเพื่อนเก่าของเขาเลยสักนิด แต่ว่างานนี้มันจำเป็นสำหรับเขามาก เพราะว่ามันเดิมพันด้วยชีวิตของลูกสาวเขา และนั่นก็ทำให้อากิระเสียใจมากที่พ่อของเธอนั้นถูกฆ่า เคนก็ไม่อยากรู้สึกผิดกับสิ่งที่เขาได้ทำลงไป เพราะเขาเพิ่งฆ่าเพื่อนเก่าไป แล้วเคนก็ได้บอกออกมาว่าเขาไม่ได้นำพาความตายมาให้กับโคจิ แต่เป็นจอห์นวิกต่างหากที่ทำให้เขาตาย เคนบอกให้อากิระเนี่ยหนีไปซะ เพราะเขาไม่อยากจะฆ่าเธออีกคน แล้วเขาจะรอให้เธอนั้นกลับมาแก้แค้นแทน อากิระหนีไปขึ้นรถไฟฟ้า แล้วก็ได้พบกับจอห์น เธอบอกว่าจอห์นเนี่ยพาความตายมาให้พ่อของเธอ และเรื่องนี้จอห์นจะต้องรับผิดชอบ จะต้องแก้แค้นให้กับพ่อของเธอ ตัดไปที่นิวยอร์ก วินสตันก็ได้เข้าพบกับบาวเวอรี่เพื่อมาขอพบกับจอห์นวิก หลังจากที่โรงแรมของเขาถูกมาคิสระเบิดไป ส่วนทางด้านมาคิส ตอนนี้สภาสูงก็เข้ามาต่อว่าเขา เพราะในตอนนี้เขาได้ทำลายโรงแรมคอนติเนชั่นไปถึงสองสาขาแล้ว แต่ก็ยังไม่มีวี่แววที่จะฆ่าจอห์นวิกได้เลย มาคิสก็บอกว่าการที่เขาทำแบบนี้ไม่ใช่เพียงแค่ฆ่าจอห์นวิกเพียงคนเดียว แต่สิ่งที่เขาต้องการ นั่นก็คือเขาจะต้องทำลายแนวคิดของจอห์นวิกไปเสียก่อน เพราะในสุดท้ายแล้วก็จะสามารถทำลายจอห์นวิกได้ แม้ว่ามาคิสจะอธิบายเหตุผลของเขาออกมา แต่สภาสูงก็ไม่เห็นด้วยที่มาคิสจะทำให้เกิดการนองเลือดในโอซาก้า มาคิสก็ตอบไปว่าก็การนองเลือดนี่แหละที่คือแนวคิดของจอห์นวิก ก่อนที่มาคิสจะเรียกให้คนเลี้ยงหมาเนี่ยเข้ามาพบ มาคิสได้ถามชื่อของคนเลี้ยงหมา แต่เขาเนี่ยก็ไม่ยอมบอกชื่อ บอกเพียงแค่ว่าเขาเป็นคนไม่สำคัญ ก่อนที่มาคิสจะยื่นข้อเสนอให้กับคนเลี้ยงหมาในการตามหาตัวจอห์นวิก คนเลี้ยงหมาจึงต่อรองว่าจะต้องจ่ายเงินมาก่อน เขาถึงจะยอมตามหาตัวจอห์นวิกให้ และเขาก็ต้องการเงิน ยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ พร้อมกับกองทุนบำนาญ ถ้าหากจอห์นวิกตาย และเมื่อคนเลี้ยงหมาบอกราคามา มาคิสจึงไม่สนใจ เพราะว่าราคาที่เขาเรียกมานั้นมันมีมูลค่าสูงเกินไป คนเลี้ยงหมาจึงบอกกับมาคิสว่าจะหาตัวจอห์นวิกหรือว่าจะรอให้จอห์นวิกมาหานายกันล่ะ ถ้าทางเลือกที่สองถ้าเรารอให้จอห์นวิกมาหาตัวเราเจอ สิ่งที่ทำได้ก็มีเพียงแค่นอนรอความตายเท่านั้น มาคิสจึงยอมรับข้อเสนอจากคนเลี้ยงหมา แล้วข้อตกลงนี้ก็ได้ตกลงกันที่ ยี่สิบสาม ล้านดอลลาร์ ทางด้านของจอห์นเขาได้เข้ามาเจอกับวินสตันที่ในตอนนี้วินสตันกำลังยืนไว้อาลัยให้กับซาลอน วินสตันบอกว่าตอนนี้สภาสูงได้มอบอำนาจให้ชายฝรั่งเศสที่มีชื่อว่ามาคิสเดอกามองในการตามล่าตัวของจอห์นแล้ว และศัตรูของเขาตัวจริงก็คือมันนั่นเอง จอห์นจึงถามไปว่าจะไปหาตัวมาคิสได้ที่ไหน วินสตันจึงบอกว่าหมอนั่นอยู่ที่ปารีส พร้อมกับถามว่าเรื่องนี้มันจะจบยังไง จอห์นก็บอกว่ามันจะต้องตายเหมือนหมา วินสตันจึงบอกว่าถ้าจอห์นทำแบบนั้นอีก เรื่องก็จะไม่จบสักที เพราะทุกครั้งมันก็เป็นแบบนี้ เมื่อเขาฆ่าใครสภาสูงก็จะส่งคนมาตามล่าตัวจอห์นจนกว่าจอห์นเนี่ยจะตายอยู่ดี วินสตันจึงเสนอว่าจะฆ่ามันได้ก็ต้องฆ่าอย่างชาญฉลาด เขาบอกให้จอห์นเนี่ยใช้กฎท้าสู้กับสภาสูง เพื่อเดิมพันแลกกับอิสรภาพที่จอห์นต้องการ ถ้าทำแบบนี้มันก็เป็นการเดิมพันกันไปเลย จอห์นก็บอกว่าเขาท้าสภาสูงไม่ได้ เพราะว่าเขาถูกตัดขาดไปแล้ว วินสตันจึงแนะนำว่าครอบครัวของจอห์นนั้นยังเป็นสภาอยู่ แล้วให้เขานั้นกลับไปหาพวกเขาที่เบอร์ลิน และให้พวกเขาเสนอชื่อของจอห์นในการท้าสู้กับสภาสูง เมื่อได้ยินดังนั้น จอห์นจึงเดินทางไปที่เบอร์ลินทันที ซึ่งครอบครัวของเขานั่นก็คือลุสกาโลมาในขณะที่เดินเข้าไปในโบสถ์เพื่อติดต่อกับขาใหญ่ที่นี่อย่างเบเทอร์ ซึ่งเป็นผู้มีศักดิ์เป็นลุงของเขา ในขณะเดียวกันเอง คนเลี้ยงหมาก็ตามจอห์นมาถึงที่นี่ พร้อมกับติดต่อไปหามาคิสเพื่อขอรับค่าจ้าง มาคิสจึงบอกว่าให้ฆ่าจอห์นวิกให้ได้เสียก่อน และเงินทั้งหมดพร้อมกับกองทุนบำนาญก็จะเป็นของเขาทั้งหมดทันที และนั่นก็ทำให้คนเลี้ยงหมาเนี่ยไม่มีทางเลือก เขาจะจัดการกับจอห์นให้ได้ก่อน ส่วนทางด้านของจอห์นเมื่อได้เข้าไปที่นั่น เขาก็จะถูกจับตัวเอาไว้ และเราก็ได้พบกับคาเทียซึ่งเป็นญาติของจอห์นก็มาบอกว่าการกระทำของจอห์นนั้นส่งผลกระทบมาถึงที่นี่ หลังจากที่จอห์นฆ่าผู้เฒ่าสภาสูง ก็ส่งคนมาฆ่าเบเทอร์ลุงของเขาทันที และมาคิสก็รีดไถเงินจากเราไป จอห์นก็บอกว่าแบบนั้นก็เท่ากับว่าเรามีศัตรูคนเดียวกันแล้ว แล้วการฆ่ามาคิสก็ขอให้เป็นหน้าที่ของเขาเอง และเขาก็จะทำการท้าดวล ซึ่งกฎเก่าแก่เนี่ยบอกไว้ว่าการที่จะท้าดวลได้จอห์นจะต้องเป็นสมาชิกของตระกูลในตระกูลหนึ่งของสภาสูง และจะต้องมีตราประจำตระกูลด้วย คาเทียก็บอกว่าเธอจะรับจอห์นเข้าตระกูลก็ต่อเมื่อจอห์นไปฆ่าคนที่ฆ่าพ่อของเธอที่มีชื่อว่าทีล่าฮากัน แล้วถ้าทำสำเร็จเธอจะคืนตราประจำตระกูลให้ แต่ต้องมีหลักฐานมาให้กับเธอด้วย จอห์นวิกได้เดินทางไปตามคำขอของคาเทียเพื่อไปหาฮากัน แล้วที่นั่นเขาก็ได้พบเข้ากับเคนและคนเลี้ยงหมา เคนก็ย้ำอีกทีว่าเขาไม่ได้ฆ่าโคจิ แต่เป็นจอห์นต่างหากที่พาความตายไปหาเขา เพราะจอห์นไปที่ไหนก็จะมีแต่คนตายจนกระทั่งฮากันทำการเปิดฉากต่อสู้ เขาได้สั่งให้ลูกน้องเนี่ยฆ่าจอห์นทั้งคืน ส่วนคนเลี้ยงหมา ก็ได้เข้าไปช่วยจอห์นเพราะว่าเขานั้นต้องการที่จะเป็นคนที่ฆ่าจอห์นด้วยตัวเองเพื่อรับค่าจ้างและข้อตกลงจากมาคิสจอห์นก็พยายามฆ่าลูกน้องของมันจนกระทั่งสุดท้ายเขาก็สามารถฆ่าฮากันไปได้เขาจึงทำการดึงฟันของชายร่างใหญ่ออกมาเพื่อเป็นหลักฐานให้กับคาเทียแล้วหลังจากนั้นจอห์นก็ส่งมอบมันให้กับคาเทียและนั่นก็ทำให้จอห์นเนี่ยได้รับตาประจำตระกูลและเขาก็ได้กลับเข้ามาร่วมตระกูลอีกครั้งแล้วเงื่อนไขก็ครบแล้วจอห์นก็สามารถท้าสู้กับสภาสูงได้แล้วแล้วการท้าสู้เนี่ยจะต้องมีผู้ช่วยจอห์นจึงเลือกให้วินสตันเป็นผู้ช่วยของเขาก่อนที่วินสตันจะเข้าไปบอกกับมาคิสว่าจอห์นวิกได้ขอท้าดวลกับเขาตามวิถีดั้งเดิมเพราะว่าตอนนี้ครอบครัวลูสกาโลมาได้รับจอห์นเข้าตระกูลเรียบร้อยแล้วถึงอย่างไรก็ตามมาคิสก็ต้องรับคำท้าอยู่ดีเพราะว่าเขานั้นอยู่ภายใต้สภาสูงมาคิสจึงถามว่าแล้วจอห์นวิกมีเงื่อนไขอะไรมาแลกเปลี่ยนวินสตันจึงบอกว่าจอห์นต้องการอิสรภาพและเขาในฐานะผู้ช่วยของจอห์นต้องการสิทธิและสถานะรวมไปถึงสร้างโรงแรมคอนติเนชั่นที่ถูกระเบิดให้กลับขึ้นมาอีกด้วยมาคิสจึงยอมรับคำท้าพร้อมกับบอกว่าถ้านักสู้แพ้ผู้ช่วยก็จะต้องตายตามไปด้วยเท่ากับว่าถ้าจอห์นแพ้วินสตันก็จะถูกฆ่าไปด้วยพวกเขาได้ทำการนัดกันไปฟังกฎการดวลที่หอไอเฟลในวันต่อมาจอห์นก็ได้เดินทางไปฟังกฎที่หอไอเฟลกฎการท้าดวลโดยผู้รอดชีวิตมีเพียงหนึ่งคนเท่านั้นเวลาที่ท้าดวลเป็นเวลารุ่งอรุณส่วนสถานที่ก็คือวิหารและอาวุธที่ใช้ในการดวลก็คือปืนสั้นสภาสูงอธิบายว่าถ้ารอดกันทั้งคู่ทั้งสองฝ่ายนั้นจะต้องเดินเข้าหากันคนละสิบเก้าและดวลกันจนเหลือผู้รอดชีวิตเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นห้ามไว้ชีวิตกันเด็ดขาดก่อนจะจบการเจรจามาคิสก็บอกว่าเขาจะขอใช้ตัวแทนเขาจะให้เคนเนี่ยดวลกับจอห์นแทนเขาถ้าจอห์นชนะจอห์นก็จะได้อิสรภาพคืนและผู้ช่วยอย่างวินสตันก็จะได้โรงแรมและได้สถานะจากสภาสูงคืนไปด้วยแต่ถ้าเคนชนะจอห์นจอห์นจะต้องตายรวมไปถึงผู้ช่วยอีกด้วยเวลาในการดวลเนี่ยจะเริ่มขึ้นในรุ่งอรุณวันถัดไปถ้าใครมาไม่ทันตามนัดก็จะถูกปรับแพ้และถูกประหารชีวิตทันทีถึงเคนที่จะเป็นผู้ช่วยของมาคิสเขานั้นไม่อยากจะทำแต่เขาก็รู้ว่าเขาปฏิเสธไปลูกสาวของเขาก็จะได้รับผลกระทบแต่ถ้าเคนชนะทั้งลูกและตัวเคนเนี่ยก็จะได้รับอิสรภาพหลังจากนั้นมาคิสเขาก็เล่นสกปรกโดยการส่งตัวนักฆ่าไปตามเก็บจอนและเขาก็เพิ่มค่าหัวของจอนเป็น ยี่สิบหก ล้านดอลลาร์แล้วการไล่ล่าได้เริ่มขึ้นซึ่งมันเป็นโอกาสสุดท้ายของนักล่าค่าหัวแล้วก็ทำให้นักล่าค่าหัวทั่วโลกได้มุ่งหน้ามาที่กรุงปารีสเพื่อที่จะฆ่าจอนจอนพยายามต่อสู้จอนได้ฆ่านักล่าค่าหัวไปเป็นจำนวนมากจนกระทั่งเขาได้หนีเข้าไปในตึกร้างและที่นั่นคนเลี้ยงหมาก็ได้เข้ามาดักรอจอนอยู่แต่ว่าเขาจะต้องจัดการกับนักล่าค่าหัวคนอื่นด้วยและในขณะที่มีคนจะมาฆ่าหมาของเขาจอนก็ได้เข้ามาช่วยเอาไว้คนเลี้ยงหมาจึงยอมปล่อยจอนไป และในตอนนี้มันใกล้จะเช้าแล้ว และสภาพของจอห์นก็สะบักสะบอมมาก และเหลือเวลาอีกไม่นานพระอาทิตย์ก็กำลังจะขึ้น จอห์นจะต้องขึ้นบันไดไป สองร้อย กว่าขั้น เพื่อไปให้ถึงสถานที่ที่นัดดวลกันเอาไว้ แต่ทว่าระหว่างทางก็ได้เจอกับนักฆ่าและเข้ามาจัดการกับจอห์น จอห์นพยายามขึ้นไปที่นั่นจนสุดท้ายเนี่ยไซดี้ก็เข้ามาถีบจอห์นทำให้จอห์นกระเด็นตกลงไปด้านล่าง ถ้าจอห์นไปไม่ทันเขาจะต้องถูกประหารทันที เคนจึงเข้ามาช่วยจอห์นและต้องการให้จอห์นเนี่ยขึ้นไปข้างบนให้ได้ เขาได้ช่วยจอห์นจัดการกับนักฆ่า ส่วนทางด้านของคนเลี้ยงหมาเขาก็จัดการกับไซดี้เพื่อช่วยจอห์นจนกระทั่งสุดท้ายจอห์นกับเคนเนี่ยก็มาถึงยังวิหาร ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ขึ้นมาจากขอบฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว การดวลปืนกำลังจะเริ่มขึ้น ทั้งสองคนจะทำการดวลปืนกันในระยะ สามสิบเก้า แล้วทั้งคู่ก็ได้ยิงกัน แต่กระสุนเนี่ยก็ถากไปที่แขนของทั้งสอง พวกเขาจะต้องก้าวเข้าไปอีก สิบเก้า เพื่อยิงปืนครั้งที่สอง หลังจากนั้นเสียงปืนก็ได้ดังขึ้น จอห์นถูกยิงเข้าไปที่ไหล่ ส่วนเคนก็ถูกยิงเข้าที่ท้อง แต่ทว่าทั้งสองคนเนี่ยก็ยังไม่ตาย พวกเขาจะต้องเดินเข้าหากันอีก และกระสุนนัดสุดท้ายที่ตัดสินใจว่าใครจะชนะ เสียงปืนครั้งที่สามก็ได้ดังขึ้น จอห์นถูกยิงเข้าอย่างจัง ในขณะที่เขายังไม่ทันได้ลั่นไกปืน มาคิสจึงเข้ามาขอเคนว่าเขานั้นจะเป็นคนฆ่าจอห์นเอง และเขาก็สัญญาว่าจะปล่อยตัวเคนและลูกสาวไป พันธสัญญาระหว่างเคนกับสภาสูงนั้นได้สิ้นสุดลงแล้ว จากนั้นมาคิสก็เล็งปืนไปที่จอห์นในขณะที่กระสุนปืนในลำกล้องของจอห์นที่เหลืออยู่หนึ่งนัดก็ถูกลั่นไกปืนออกไป ปิดชีพมาคิสจนเขาตายคาที่แล้วทุกอย่างก็จบลง และในตอนนั้นจอห์นก็ได้รับอิสรภาพ วินสตันได้โรงแรมคืน แต่ทว่าบาดแผลที่ถูกยิงของจอห์นนั้นมันก็หนักหนาสาหัสมาก จนทำให้จอห์นนั้นทนพิษบาดแผลเอาไว้ไม่ไหว และเขาก็สิ้นใจในทันที แล้วศพของจอห์นก็ถูกนำมาฝังใกล้กับเฮเลนภรรยาของเขา แล้วหนังก็ตัดจบลงไปเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่รอจอห์นวิกภาคห้าเนี่ยก็ต้องรอลุ้นแล้วล่ะค่ะว่าจอห์นวิกเนี่ยจะฟื้นขึ้นมาจากหลุมศพหรือเปล่านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ